เอาละครับ กลับมาอีกครั้งหลังจากที่ลองรถสนามแรกไป รถไม่แรงเลย ต้องไปอัพรถ นี่ garage บ้านตัวเอง อัปเกรด นี่เราเอาเครื่องก่อน ดูซิมีอะไรมั่ง มีท่อ ไอ ดี ท่อที่จะเอาลม ลมจากข้างนอกเข้ามาในเครื่อง นี่ท่อออก ก็คือท่อไอเสีย แคมชาฟ ตัวดูดลม แล้วก็ปล่อย ราว ตัววาล์วนั่นเหรอ แล้วก็บล็อก บล็อกเครื่องเลย ระบบจ่ายน้ำมัน flywheel แล้วก็เปลี่ยนเครื่องเลย อืม ลองดูอัพ อัพบล็อกดีกว่า เพราะว่าถ้าอัพบล็อกแล้วมันจะเหมือนทำให้เครื่องแรงขึ้นง่ายๆเลย อย่างนี้ไง bore increase เพิ่มขนาดของลูกสูบ ให้เป็นรุ่น oversize ขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบ แรงม้าคาบูอืม เหลืออยู่พันหกจะไปซื้ออะไรดี แคมชาร์ปเหรอ หรือว่าเอาพวกท่อก่อน อืม ระบบจ่ายน้ำมันเหรอ ไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่ เอาพวกท่อก็ได้อะ ท่อ ไอ ดี โฟลว์ดีขึ้น ท่อไอเสีย ก็โฟลว์ดีขึ้น เหลืออยู่พันหนึ่ง ลองไปอัพอื่นๆดีกว่า Drive train Clutch งั้นเหรอ Differential Gear Transmission อืม ในดูอันอื่นดีกว่า สปริง อย่างน้อยก็คงเข้าโค้งดีขึ้น แต่เข้าโค้งก็พอได้อยู่ อืม เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน เบรก เบรกก็ไม่ค่อยมีอะไร นี่แค่เปลี่ยนเป็นสแตนเลส อืม หรือยางเหรอ พยางเปลี่ยนแล้วกลายเป็นล้อแต่งไปเลย <laughs> กลายเป็นพวกแต่งซิ่งไปแล้ว ไม่ใส่ดีกว่า body อืม ใส่ body kit แต่งข้างนอก Weight Reduction ลดน้ำหนักรถ เอาของที่ไม่จำเป็นออก cockpit สำหรับเวลาเรานั่งอยู่ข้างใน พวกใส่ roll bar พวกอะไร แต่น่าจะไม่ได้ใส่หรอก เพราะน่าจะยังฆ่าใครไม่ได้ ด้วยความแรงแค่นี้ มีอะไรอีกไหมวะ ไม่มีแล้ว งั้นก็อัพเครื่องหน่อยแล้วกัน Camshaft เหรอ หรือว่าเอา camshaft ดีไปเลย ถ้าเอาดีเลยก็ไม่ต้องอัพอีก ทำให้มีลมเข้ามากที่สุด เอานี้ก็ได้อะ มีเงินร้อยบาท ถ้าแข่งต่อ แข่งเอาเงินต่อ มอนซ่า ได้เงินสองพันสี่ สองหลอบ
This will be intense.
รูม
Monza compacted into two straights and some heavy-duty turns.
เบรกไม่มีไฟขึ้นเลยน้อง เขาเขาเขาข้างทางมาแล้วบักนั่น หายลิบลับ อัปเกรดแล้วดีขึ้นเลย อืม อัดร้อยเจ็ด ร้อยแปด ร้อยเก้า สองร้อย บุ้ม
Feels good to be a winner, doesn't it?
โอ้ level up เย้ยได้เงิน สองพัน เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ไวนิล โอ้ yeah ปลดล็อก Hot Lap Garland Modern D Single เสร็จสิ้น ทีนี้เราจะไปอีเวนต์ใหม่ หรือว่าเอาเซี่ยงไฮ้ให้มันชนะก่อน เงินมี สี่พันห้าร้อย แล้วเลย เอาเซี่ยงไฮ้ให้ชนะก่อนดีกว่า ขออีกตา
This is the tightest Shanghai circuit. Traffic will be busy. Hit that bridge too fast and you'll ruin the next corner. Good luck.
บางน้าบอกว่าถ้าโดด โดดตรงนั้นแรงเกินไม่ได้อีกแล้ว Yes เริ่มแซงคนได้แล้ว โอ้ เข้าเร็วเกินอีกแล้ว เฮ้ย นี่เล็กแลบหนึ่ง โอ้โห รถกระโดดดีจริง ตอนนี้รถแรงแต่รถไม่เกาะถนนเลย อะไรของมันวะเนี่ย ตรงนี้ละ อื้อ ดันเข้ามา เฮ้ย yes ที่สอง
Good job, man. You pulled off a podium.
อย่างน้อยก็ได้แหละวะ ได้ที่สองทั้งที่รถก็หมุนโอ้โห โอเคได้ที่สองต้องเอาใหม่อีกชิ เดี๋ยวไปอัพรถก่อน